นะครับ part นี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวก็จะเกม แบบออกอากาศสดเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะ ออกอากาศ ประมาณ5นาทีได้นะฮะ โอเคเราก็จะมา พูดอะไรนิดนึงนะครับผมก็ได้ ซื้อไมค์ใหม่นะครับ ผมได้ซื้อไมค์ใหม่แล้วก็คอมพิวเตอร์นี่จะเป็นโน้ตบุ๊กนะฮะ ให้ยืมนะครับ โอเค ในวันนี้ก็อยู่ประมาณตีครึ่งนะฮะ แค่การทดลอง part หนึ่งนะครับว่าเสียง ตรงกับภาพ ไม่ใช่ เสียงนี้เป็นยังไงนะฮะส่วนหน้าตานี้ก็ไม่ ขอไม่เผยแพร่แล้วกันนะฮะ ใน part ศูนย์เมื่อแต่ก่อนเผยแพร่ไปแล้วนะแต่ไม่เผยแพร่นะ โอเค อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็บอกมาได้นะ ไอเอก้าเนี่ยก็ มันดีนะ ผมก็มีหลายเกมอยู่นะแต่เกมไมค์คราฟห้ามนะครับมันเล่นไม่ได้นะ ไม่เป็นไรนะ กี่นาทีเลย โอเคดูตรงไหนวะเนี่ย เราไม่ออกอากาศ ดูยังไงวะ แป๊บเดียวนะ ครับ ยูทูบ แป๊บเดียวนะแป๊บเดียว โอเคมาต่อนะ สำหรับวันนี้นะ ใครที่ได้ดูนะ ก็ โชคดีนะครับที่ได้ดูผมทดสอบไมค์แล้วก็ การทดสอบ ถ่ายทอดสดนะครับ วันนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อนแป๊บเดียวนะผม โอ้ฮัลโหลเสียงมาไหม ซึ่งแคสเกมนี้ก็มาดูแคสตรงไหนนะ ผมก็ยังหาที่แคสเกมออกอากาศสดไม่ได้เลยนะครับ โอเค นี่นะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ แป๊บ แป๊บเดียวนะแป๊บเดียว โอเคได้ยินไหมครับ ฮัลโหลฮัลโหล กี่นาทีแล้วครับ ไม่ใช่รู้ว่านี่เปิดเพลงไปนั้นนะ ผมไม่แน่ใจนะว่าเปิดเพลงอยู่ไหมนะครับเพราะผมเพิ่งถ่ายทอดสดนะ เดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปแล้วกันนะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ